ทดสอบปั๊ม ดี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ หน้าสามนะครับ ดูดน้ำสระ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ จำนวนสี่แผงนะครับผม แผงละ สามร้อยสี่สิบวัตต์ นะครับ จำนวนสี่แผง ดูน้ำที่ออกครับผม ขอได้นะครับ อันนี้ต่อตรงนะครับ นี่ต่อตรงมาเลย ดูสายไฟกันชัดๆครับผม อ่า นะครับ ไม่มีกล่อง control นะครับ ไม่มีกล่องไม่มีหม้อนะครับผม ปั๊มตัวนี้กินกระแสไฟตรงนะครับ ปริมาณน้ำที่ได้ถือว่าโอเคครับผม แต่น้ำเหม็นมากครับตอนนี้ โอ้โหอ้วกจะแตกครับผม พนักงานของผมก็อ้วกไปแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้ว โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม ดูกัน